สวัสดีครับผมวันนี้เราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TTK Studio กับโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ 5 ตอนที่ 235 ถึง 238 ที่ทุกคนรอคอย และ EP นี้เราก็จะพาไปชมกับตอนที่มีฉายาว่า The Movie ที่ 5.5 กับตอนยาว 4 ตอนรวด ที่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของชินอิจิและจอมโจรคิดที่จะได้มาพบกัน และพ่วงด้วยกับคดีคฤหาสน์นองเลือดของมหาเศรษฐีคาราซึมะเรนยะ ที่รวบรวมยอดนักสืบมากมายมากกว่า 6 คนมาเพื่อไขคดีปริศนาเมื่อ 50 ปีก่อน ใครที่อยากรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วย ใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย
ตอนรวมพลยอดนักสืบคุโด้ ชินอิจิปะทะจอมโจรคิด
เปิดมาที่รันและโซโนโกะที่ได้เดินผ่านหญิงชายคู่หนึ่งที่คล้ายกับรันและชินอิจิมากที่พูดถึงอัญมณีแบล็กสตาร์และชายคนนี้ก็คือจอมโจรคิดนั่นเองตัดมาที่จดหมายของคิดที่ถูกส่งมาและข้างในเขียนว่า April Fool ยามจันทราแบ่งเป็นสองจะมาขอรับดวงดาวสีดำไปจอมโจรคิดทำให้ตำรวจนั้นคอยคุ้มกันอัญมณีแบล็กสตาร์ที่เป็นเป้าหมายของจอมโจรคิดก่อนที่เราจะได้รู้ว่าชื่อจริงๆของจอมโจรคิดก็คือคุโรบะไคโตะเป็นเด็กมัธยมปลายที่หน้าตาคล้ายกับชินอิจิและยังมีผู้ช่วยที่ชื่อคุนจิอิโคโนสุเกะก่อนที่คิดนั้นจะนึกถึงอดีตที่ไคโตะนั้นได้อ่านข่าวของตัวเองที่ได้ขโมยอัญมณีได้สำเร็จส่วนสาวน้อยหน้าคล้ายรันก็มีชื่อว่านากาโมริอาโอโกะที่เธอนั้นไม่ชอบคิดเป็นอย่างมากเพราะคิดนั้นเป็นหัวขโมยที่พ่อของอาโอโกะต้องไล่จับแต่ก็พลาดตลอดก่อนที่เพื่อนร่วมชั้นอีกคนที่ชื่อโคเซนซุยอากาโกะจะพูดถึงข่าวที่ประกาศเป้าหมายของคิดครั้งต่อไปที่เป็นหอนาฬิกาเก่าๆหน้าสถานีทำให้อาโอโกะนั้นรู้สึกไม่ดีเพราะหอนาฬิกานั้นมีความทรงจำดีๆของเธออยู่ก่อนที่น้องแว่นคนนี้ที่ชื่อโมโมอิจะพูดว่าหอนาฬิกานั้นเธอได้ยินมาว่าถึงคิดจะไม่ขโมยมันหอนาฬิกานั้นก็จะถูกขายให้กับสวนสนุกแทนขณะที่อาโอโกะกับโมโมอิคุยกันอากาโกะก็ได้คุยกับไคโตะว่าให้ยกเลิกการขโมยครั้งนี้ซะที่เธอรู้ว่าไคโตะก็คือคิดและที่เธอห้ามก็เพราะคำทำนายของเธอที่ทำนายไว้ว่าหอนาฬิกาเก่าแก่เมื่อยามระฆังดังเป็นครั้งที่ 20,000 จอมมารแห่งแสงสว่างจะปรากฏตัวขึ้นมาและทำลายคนชั่วสีขาวที่โบยบินมาจากฟากฟ้าหรือจะแปลสั้นๆก็คือจะมีคนมาทำลายแผนการของคิดนั่นเองตัดมาที่มาถึงวันที่คิดลงมือและนี่ก็คือสารวัตรนากาโมริหรือก็คือพ่อของอาโกะที่เขานั้นได้สาบานกับตัวเองไว้ว่าเขาจะจับจอมโจรคิดให้ได้และตอนนี้สารวัตรก็ได้วางกำลังตำรวจไว้มากมายเพื่อปกป้องหอนาฬิกาที่ไม่รู้ว่าคิดจะขโมยมันด้วยวิธีไหนก่อนที่คุณทาการาดะฟุโตชิเจ้าของหอนาฬิกาจะบอกว่า สิ่งที่คิดจะขโมยอาจเป็นเข็มนาฬิกาก็ได้เพราะที่เข็มนาฬิกามีเพชรติดไว้หลายเม็ดตัดมาที่ไคโตะที่ได้ปลอมตัวเป็นตำรวจเพื่อง่ายต่อการแฝงตัวเข้าไปตัดมาที่คุณฟูโตชิที่คุยกับลูกน้องที่ได้บอกว่าพรุ่งนี้ต้องทำการส่งหอนาฬิกาให้กับสวนสนุกแล้วไม่งั้นจะไม่ทันวันที่เปิดสวนสนุกซึ่งถ้ามันไม่ทันสวนสนุกก็จะขอยกเลิกการซื้อหอนาฬิกาและเราจะได้รู้ความจริงว่าเพชรบนเข็มนาฬิกานั้นคุณฟูโตชิได้ขายมันไปแล้วและเขานั้นก็จะใช้ชื่อของคิดทำให้ราคาหอนาฬิกานั้นสูงขึ้นและถ้าความแตกเรื่องเพชรเขาก็จะทำตัวไม่รู้ไม่ชี้และโยนความผิดให้กับจอมโจรคิดแต่มาที่มีตำรวจคนหนึ่งได้มารายงานว่าได้พบคนน่าสงสัยแต่ก็หนีไปแล้วโดยทิ้งหมวกไว้ทำให้ตำรวจคนนี้ได้รับอนุญาตให้เข้าไปรายงานกับสารวัตรโดยตรงและตำรวจคนนี้ก็คือคิดนั่นเองตัดมาที่ทุกคนที่ได้มาดูการขโมยของจอมโจรคิดส่วนน้องผมม่วงอากาโกะที่มาดูการขโมยก็ได้รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างบนคอปเตอร์ลำหนึ่งซึ่งคนที่อยู่บนนั้นก็มีพลังเหมือนกับปีศาจและคนคนนั้นก็คือคุโด้ ชินอิจินั่นเองตัดมาที่คิดที่โดนรู้ตัวจริงแล้วจากแผนการของชินอิจิและล้อมคิดไว้ในอาคารหอนาฬิกาจนคิดนั้นจนมุมแต่แล้วก็มาถึงเวลาเที่ยงคืนที่นาฬิกานั้นได้ดังขึ้นเป็นครั้งที่ 20,000 ตามในจดหมายที่คิดระบุไว้ที่พอสิ้นเสียงนาฬิกาก็ได้มีควันพุ่งขึ้นมาจากด้านล่างหอนาฬิกาพอควันนั้นหายไปจนหมดก็พบว่าเข็มของนาฬิกาได้ถูกขโมยไปแล้วทำให้อาโอโกะที่มาดูถึงกับน้ำตาซึมพอคิดได้ขโมยสถานที่สำคัญของความทรงจำของเธอไป ตัดมาที่ชินจิที่ได้รู้ไต่ของคิดแล้วส่วนคิดนั้นก็ยังอยู่ที่เข็มของนาฬิกาที่เข็มของมันนั้นยังอยู่ครบก่อนที่คิดนั้นจะบอกกับสารวัตรนากาโมริว่านาฬิกานั้นมีรอยแกะสลักอยู่ที่คิดนั้นกำลังไขรหัสขณะนั้นแผนของคิดก็ได้ถูกเฉลยว่าคิดนั้นได้ดับไฟที่นาฬิกาและใช้ภาพสกรีนขนาดยักษ์ปิดทับอีกทีทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจผิดว่าเข็มนาฬิกานั้นถูกขโมยไป จากนั้นชินจิก็ได้ยืมปืนจากสารวัตรเพื่อยิงภาพสกรีนจนหลุดทำให้เห็นว่าคิดยังอยู่ด้านหลังของภาพทำให้คิดนั้นจนมุมของแท้ที่ไม่สามารถหนีไปได้แถมเครื่องร่อนก็ไม่สามารถใช้งานได้ในขณะนี้เพราะมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ไกลๆแต่แล้วด้วยความฉลาดของคิดก็ได้ยิงภาพสกรีนจนตกลงไปที่พื้นด้านล่างและหนีไปกับฝูงคนทำให้คิดนั้นรอดไปได้และสารวัตรเมงูริที่ได้ฟังคำพูดของคิดมาจากสารวัตรนากาโมริว่าคิดนั้นต้องการไขรหัสบางอย่างบนหน้าปัดนาฬิกาทำให้ตำรวจนั้นต้องระงับการซื้อขายหอนาฬิกาไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานโดยที่ชินจินั้นก็รู้เป้าหมายที่แท้จริงของคิดก็คือช่วยหอนาฬิกานี้เอาไว้เพื่อไม่ให้ถูกขายทิ้งจากเจ้าของที่ต้องการขายมันส่วนอักษรบนหน้าปัดนาฬิกา ชิจิก็สามารถไขออกแล้วที่ได้คำว่าจะไม่ยอมมอบเสียงระฆังนี้ให้ใครเด็ดขาดตัดมาที่อาโอโกะที่ได้มองหอนาฬิกาพร้อมกับนึกถึงความหลังว่าเธอนั้นได้เจอไคโตะเป็นครั้งแรกที่มันเป็นสถานที่แห่งความทรงจำของเธอที่แม้แต่ตัวของไคโตะนั้นก็ไม่มีวันลืม ตัดมาในปัจจุบันที่โมรินั้นได้รับจดหมายให้ไปร่วมงานเลี้ยงที่มีเช็คมูลค่า 20 ล้านเยนและในจดหมายยังมีข้อความอีกว่าจากภาพลวงตาที่ถูกบุตรแห่งพระเจ้าทอดทิ้งตัดมาที่โมริได้มาเช่ารถไปที่งานเลี้ยงขณะที่กำลังไป รถก็เกิดยางแตกโมริจึงจอดแวะที่ปั๊มโมริจึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือตัดมาที่รถที่ถูกซ่อมจนเสร็จและได้มุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ต่อที่คฤหาสน์นั้นมีชื่อเรียกว่าคฤหาสน์แห่งสนธยาก่อนจะพบคุณยายแก่ๆยืนขวางรถอยู่ ที่ถ้าเป็นเมืองไทยคุณยายคงได้ไปเฝ้ายมบาลแล้วและเหตุผลที่เธอมายืนกลางถนนก็เพราะรถของเธอนั้นเสียจึงอยากขอติดรถโมริไปที่คฤหาสน์สนธยา ที่มันเป็นจุดหมายเดียวกับโมริทำให้เธออาศัยโมริไปด้วยเธอชื่อเซนมาเป็นนักสืบเหมือนกับโมริแถมเธอยังห้ามโมริสูบบุหรี่อีกต่อหน้าเธอ เพราะเธอนั้นแพ้ควันบุหรี่ตัดมาที่คฤหาสน์สนธยาซึ่งเป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่มากๆจนเหมือนกับคฤหาสน์ผีสิงคนนี้ก็คือโมงิฮารุฟุมิเป็นนักสืบคุณโองามิชูคุเซนเป็นนักสืบนักชิมที่เขานั้นอาสาจะทำอาหารให้ทุกคนกินเพราะเชฟที่จะทำอาหารให้ทุกคนกินนั้นไม่สบายจึงไม่สามารถมาที่นี่ได้ก่อนที่คนใช้ของบ้านพักจะบอกว่าจะมีแขกอีก2คนที่เป็นนักสืบที่รวมทั้งหมดจะมีนักสืบมากกว่า6คนแถมคนใช้ก็เพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่นานที่การสัมภาษณ์สมัครงานนั้นก็แปลกมากๆเธอชื่ออิจิฮาระอากิเป็นคนรับใช้ เธอเข้ามาสมัครเพราะเห็นว่ารายได้ดีที่พอมาถึงห้องสัมภาษณ์ก็มีแต่คอมพิวเตอร์กับหนังสืออธิบายวิธีงานเลี้ยงกับรายชื่อแขกพอเธอดูเอกสารอยู่ก็มีข้อความส่งมาว่าเราขอจ้างคุณที่คุณอากิก็ไม่รู้ว่านายจ้างเป็นใครทำให้เลือดนักสืบในตัวทุกคนนั้นเดือดพล่านออกมาก่อนที่คุณโมงี้จะพูดถึงลายบนประตูที่อาจเป็นรอยเลือดเก่าขณะนั้นก็มีคนมาช่วยยืนยันว่านี่คือรอยเลือดจริงๆที่มีทั้งบันไดพื้นคฤหาสน์ทุกที่นั้นมีรอยเลือดอยู่เต็มไปหมดเธอคือโซดาอิคุมิเป็นนักสืบที่อดีตเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานและยังมีฮาคุบะนักสืบมัธยมปลายที่เป็นคู่ปรับของคิดจากเรื่องเมจิไคโตะจอมโจรคิดบุรุษรัตติกาลที่วันหลังเราจะมาสปอยให้ฟังกันซึ่งฮาคุบะนั้นก็ได้พาเหยี่ยวมาด้วยที่ชื่อว่าสันเป็นชื่อที่ตั้งมาจากคู่หูของยอดนักสืบในหนังสือนิยายอย่างเชอร์ล็อกโฮม ตัดมาที่ทุกคนที่มานั่งพักผ่อนรออาหารว่างฮาคุบะนั้นได้เล่นสนุกกับคุณโมงิโมริเล่นหมากรุกกับคุณเซนมา ส่วนรันโคนันและคุณโซดาก็เล่นไพ่โป๊กเกอร์ก่อนที่รันจะพบไพ่ที่มีรอยเลือดทำให้ทุกคนรู้ว่าของทุกชิ้นบนคฤหาสน์นี้เป็นของที่เกิดคดีฆาตกรรมเมื่อ 50 ปีก่อนขณะนั้นคุณอากิก็ได้เข้ามาเชิญทุกคนไปทานอาหารที่คุณองอามิเป็นคนทำเสร็จเมื่อทุกคนมาถึงก็ได้พบคนใส่ผ้าคลุมที่รอทุกคนอยู่ก่อนเชิญทุกคนไปนั่งที่โต๊ะพร้อมเล่าเหตุผลที่เชิญทุกคนมาเพื่ออยากให้หาสมบัติในคฤหาสน์นี้ที่เดิมพันด้วยชีวิตก่อนที่รถของทุกคนที่อยู่ด้านนอกจะเกิดระเบิดขึ้นเพื่อให้ทุกคนนั้นหนีออกไปจากคฤหาสน์นี้ได้แถมโทรศัพท์ในบ้านก็ไม่มี มือถือก็ไม่มีสัญญาณแถมสะพานเพียงทางเดียวที่มาที่นี่ก็ยังถูกทำให้พังทำให้ทุกคนนั้นถูกตัดจากโลกภายนอกโดยถาวร วิธีเดียวที่จะหนีออกไปได้ก็คือต้องหาสมบัติให้เจอและคนที่หาเจอก็จะแบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่งพร้อมกับทางหนีที่มีเพียงทางเดียวคุณโมงิที่ฟังและไม่ชอบใจก็ได้กระชากหน้ากากของผู้ว่าจ้างออกแต่มันก็เป็นแค่เพียงหุ่นที่ติดลำโพงเท่านั้นโมริที่งงว่าฝีมือทั้งหมดนี้มันเป็นของใครก่อนที่คุณโซดาจะได้เฉลยว่าผู้ว่าจ้างนั้นก็ถูกเขียนบนบัตรเชิญแล้วภาพลวงตาของบุตรแห่งพระเจ้าที่ถูกทอดทิ้งเมื่อแปลความออกทั้งหมดก็จะหมายถึงจอมโจรคิดที่คิดนั้นอาจจะรวมยอดนักสืบทั้งหมดมาเพื่อหาสมบัติที่ขโมยมาและคิดนั้นอาจแอบมองอยู่ที่ไหนสักแห่งบนคฤหาสน์นี้ ขณะนั้นคุณอากิก็ได้เอาอาหารมาเสิร์ฟที่จะวางตามที่ผู้ว่าจ้างสั่งซึ่งคุณโออามิก็ยังยืนยันว่าอาหารทั้งหมดนั้นเขาเป็นคนทำขึ้นมาเองไม่มียาพิษแน่นอน ก่อนที่คุณฮาคุบะจะบอกว่ายาพิษอาจถูกทาไว้ที่ช้อนส้อมหรือถ้วยชาก็ได้ และคุณฮาคุบะก็ยังเชื่อใจคิดเพราะคิดนั้นถึงจะเป็นหัวขโมยแต่ก็ไม่เคยฆ่าใครสักคนคุณโมงิจึงเสนอให้ทุกคนนั้นสลับที่นั่งกันและถ้าใครตายเพราะยาพิษก็ถือว่าดวงซวยไปตัดมาที่ทุกคนได้ทานอาหารจนเสร็จที่อาหารนั้นไม่มียาพิษขณะนั้นก็ได้มีเสียงผู้ว่าจ้างดังขึ้นเขานั้นบอกให้ดูภาชนะที่ใช้อยู่ที่มันมีรูปอีกามันคือสัญลักษณ์ของมหาเศรษฐีที่ตายไปอย่างมีเงื่อนงำเมื่อครึ่งศตวรรษก่อนคาราซึมะเรนยาที่ทั้งประตูพื้นหรือของต่างๆก็จะมีสัญลักษณ์นี้หรือก็คือบ้านพักนี้ก็คือคฤหาสน์ของคาราซึมะเรนยะนั่นเองที่เมื่อ 40 ปีก่อนเกิดโศกนาฏกรรมโชกเลือดในคืนที่มีพายุคืนนั้นมีงานปาร์ตี้ที่ผู้เข้าร่วมงานนั้นก็มีแต่คนใหญ่คนโต โดยใช้ชื่องานว่างานฉลองของคาราซึมะเรนยะผู้มีอายุมากกว่า 99 ปี ที่ความจริงงานของมันก็คืองานประมูลของเก่าที่เป็นของสะสมของคาราซึมะเรนยะ งานนั้นใช้เวลาประมูล3วันจนมาถึงวันที่2ก็มีชาย2คนโผล่มาที่บอกว่าหลงทางและขอเข้ามาหลบพายุฝนโดยมอบสิ่งหนึ่งให้กับผู้ดูแลบ้านพักเป็นการแลกเปลี่ยนทุกคนที่ร่วมงานประมูลจึงได้สูบสิ่งนั้นที่ได้มาจากชาย2คนจนทุกคนนั้นยิ้มออกมาอย่างมีความสุขและหลังจากที่ทุกคนได้สูบมันนานเข้าก็เริ่มมีอาการหลอนและแย่งชิงศิลปะและฆ่ากันเองจนเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วคฤหาสน์พอเรื่องสงบลงผู้ชาย2คนนั้นก็ได้หายตัวไปพร้อมกับงานศิลปะมากมายขณะนั้นผู้ว่าจ้างก็ได้บอกว่า อยากเห็นโศกนาฏกรรมอีกครั้งหนึ่งและเบาะแสแรกในการหาสมบัติก็คือนักเดินทาง2คนในค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดมน จะนำพาปีศาจร้ายมายังราชวังพระราชากอดสมบัติและวิ่งหนีพระราชินีร้องไห้ขออภัยจนน้ำตาเต็มจอกส่วนทหารใช้ดาบแทงตนเองจนชุ่มโชกไปด้วยเลือดและผู้ว่าจ้างยังบอกอีกว่าทุกคนนั้นไม่สามารถยกเลิกเกมนี้ได้เพราะทุกคนถูกคำสาปเรียบร้อยแล้ว และถ้าอยากรอดก็หาสมบัติให้เจอ และไปที่ห้องโถงพร้อมพิมพ์คำตอบในคอมพิวเตอร์คนที่หาเจอก็จะได้รับสมบัติครึ่งหนึ่งพร้อมกับทางออกขณะนั้นคุณโมงิก็มีท่าทางดิ้นทุรนทุรายเหมือนกับถูกยาพิษแต่นั่นก็เป็นแค่การอำของคุณโมงิเท่านั้นก่อนที่คุณโมงิจะประกาศถอนตัวและจะไปหาทางออกด้วยตัวเองขณะนั้นคุณโองามิก็ได้ดิ้นทุรนทุรายอีกคนหาครูบาที่เข้าไปตรวจสอบก็ได้พบว่าคุณโองามินั้นได้เสียชีวิตไปแล้วจากการถูกวางยาพิษคุณเซนมะจึงเข้าไปตรวจที่น้ำชาก็ได้พบว่ามันไม่มียาพิษอยู่เลยที่คนร้ายนั้นทำยังไงถึงได้วางยาพิษคุณโองามิได้ทำให้ทุกคนนั้นต้องร่วมมือกันเพื่อหาสมบัติและทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนที่โคนันจะบอกว่า เท่านี้ก็รู้2อย่างแล้วอย่างแรกคนร้ายจงใจฆ่าคุณโองามิตั้งแต่แรกอย่างที่สองคนร้ายนั้นอาจอยู่ในกลุ่มของพวกเราเองและคนร้ายก็เอายาพิษให้ผู้ตายกินโดยที่ทุกคนนั้นไม่รู้ตัว ทั้งที่มียอดนักสืบนั่งอยู่ถึง6คน ทุกคนจึงไปดูที่รถเผื่อยังมีรถบางคันที่ยังไม่ถูกระเบิดแต่มันก็ถูกระเบิดทั้งหมดในจำนวนรถที่ถูกระเบิดนั้นก็มีรถคันหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นรถของใครที่คุณอากิได้เล่าว่าตอนที่เธอมาทำงานก็เห็นว่ามันจอดอยู่ที่นี่อยู่ก่อนแล้วก่อนที่จะรู้ว่ารถของคุณอากินั้นจอดอยู่ที่อื่นทุกคนจึงรีบไปดูก็พบว่ารถของคุณอากินั้นยังไม่ถูกระเบิดทุกคนจึงขับรถไปดูว่าสะพานที่เชื่อมมายังคฤหาสน์นั้นมันยังอยู่ดีหรือเปล่าเพราะมันเป็นทางเดียวที่มาถึงที่นี่ได้ทุกคนจึงตัดสินโดยการโยนเหรียญหัวก้อยว่าใครจะเป็นคนไปดูที่สะพานโดยโคนันได้ใช้เหรียญ5เหรียญกับยอดนักสืบ5คนคนไหนที่โยนเหรียญเป็นหัวก็จะได้ไปดูสะพานและคนที่โยนเหรียญได้หัวและไปดูสะพานก็จะมี3คนก็จะมีคุณเซนมาโมริและโมงิ3คนขณะนั้นทั้ง3ก็มุ่งหน้าไปที่สะพานตัดมาที่ทั้ง3คนได้มาถึงสะพานที่มันถูกทำลายทิ้ง ตามที่คนร้ายบอกคุณโมงิจึงให้คุณเซนมาเปิดไฟต่ำเพื่อจะมองเห็นได้ชัดๆขณะที่คุณเซนมากดไฟต่ำรถก็ได้เกิดระเบิดขึ้นจนไหลตกสะพานที่ขาดทั้งๆที่คุณเซมะยังนั่งอยู่ในรถตัดมาที่พวกโมลีที่กลับมาถึงคฤหาสน์พร้อมกับข่าวร้ายว่าคุณเซมะนั้นได้ตายไปแล้วโมลีจึงเสนอว่าให้ช่วยกันแยกกันหาผู้ว่าจ้างที่เขานั้นอาจอยู่ในคฤหาสน์นี้โดยแบ่งไป2กลุ่มกลุ่มแรกจะเป็นหญิงล้วน3คนกลุ่มที่2โมริโมงิและโคนันส่วนฮาคุบะนั้นคุณโซดะก็ได้บอกว่า น่าจะกำลังไปให้อาหารเหยี่ยวอยู่พวกโมริที่เข้ามาในห้องเปียโน ก็ได้พบกระดาษแปลกๆที่เป็นรหัสลับที่เป็นรหัสเดียวกันกับที่คนร้ายบอกทุกคนจากนั้นโคนันก็ได้พบน้ำยาลูมินอลในการหาคราบเลือดของคุณโซดาคุณโมงิจึงให้โมริปิดไฟและได้พบข้อความลับบางอย่างเข้าตัดมาที่คุณโซดาได้จัดการรันและคุณอากิจนสลบก่อนจะตัดมาที่พวกโมริได้เห็นคราบเลือดที่เขียนไว้ตรงอักษรว่าฉันถูกคาราซึมะฆ่าทั้งๆที่ฉันไขปริศนาของไพ่ตายออกแล้วแท้ๆกลับมาที่คุณโซดาได้ขังรันกับคุณอากิไว้ในห้องน้ำขณะที่ออกมาก็ได้พบกับฮาคุบะก่อนที่เขาจะบอกว่าคนร้ายนั้นคงไม่เสี่ยงไปโดนระเบิดบนรถที่วางระเบิดไว้คนร้ายคงเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่ไม่ได้ขึ้นรถไปด้วยก็จะมี4คนคุณอากิรันคุณโซดาและก็ตัวฮาคุบะเอง4คนไม่รวมเด็กคนร้ายต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งใน4คนนี้ก่อนที่ฮาคุบะใช้ปืนเล็งใส่คุณโซดาที่ตัวของคุณโซดาเองนั้นก็มีปืนอยู่ในมือก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้น พวกโมริจึงรีบวิ่งมาดูก่อนจะพบศพของฮาคุบะที่ถูกยิงจนเสียชีวิตไปแล้วขณะนั้นโมริก็ได้ยินเสียงคนวิ่งไปที่บันไดโมริจึงได้วิ่งตามไป ที่มันเป็นห้องที่คนร้ายบอกว่าถ้าพบคำตอบให้มาตอบในห้องนี้ซึ่งที่นั่นก็พบศพของคุณโซดาคุณโมงิที่ตามมาจึงได้บอกว่าที่ลูกบิดด้านในนั้นมีเข็มอยู่ที่ถ้าบิดก่อนเข็มพิษนั้นก็จะพุ่งออกมาคนร้ายคงวางแผนฆ่าทุกคนทิ้งจากนั้นโมงิก็ได้เล็งปืนใส่โมริที่ตอนนี้คนที่สามารถเป็นคนร้ายได้ก็มีแค่โมงิกับโมริเท่านั้นทำให้โมริถูกโมงิยิงทิ้งทันทีจนเสียชีวิตขณะนั้นคุณโมงิที่กำลังสูบบุหรี่ก็ได้ล้มลงทันทีที่ท่าทางเหมือนถูกยาพิษโดยคนร้ายนั้นเฝ้ามองผ่านกล้องสอดแนมด้วยท่าทางสิ้นหวังขณะนั้นจอมอนิเตอร์ก็ได้ดับลงก่อนจะมีข้อความพิมพ์มาจากห้องคอมพิวเตอร์ว่าได้ไขปริศนาของสมบัติได้แล้วและจะบอกโดยตรงให้มาพบกันที่ห้องอาหารนักสืบคนที่7คนร้ายจึงวิ่งลงมาจากห้องลับที่ตัวคนร้ายนั้นเองก็ไม่เชื่อว่าจะมีนักสืบคนที่7ได้ยังไงแถมนักสืบที่จ้างมาทั้ง6คนก็ได้ตายไปแล้วและนักสืบคนที่7ก็คือโคนันนั่นเองที่คลี่คลายคดีไปหนึ่ง step โดยทั่วไปคนที่วางระเบิดไว้ในรถจะไม่น่าขึ้นรถไปด้วยนอกจากจะฆ่าตัวตายแต่ก็ยังมีหนึ่งเหตุผลก็คือ คนร้ายนั้นได้แกล้งว่าถูกระเบิดตายไปแล้ว คนร้ายก็คือนักสืบเซนมาก่อนที่รถจะระเบิดนั้นคุณเซนมาก็ได้ออกจากรถไปแล้วโดยเข้าไปแอบในป่าก่อนแอบเข้ามาที่คฤหาสน์และมองทุกคนจากกล้องสอดแนมในวิธีเลือกเสี่ยงทายหัวก้อยคุณเซนมาก็ได้แกล้งทอยเหรียญเพื่อให้เธอนั้นขึ้นรถไปด้วยส่วนวิธีฆ่าคุณโองามินั้นยาพิษไม่ได้อยู่ในน้ำชาคุณเซนมานั้นได้ทายาพิษไว้ที่ถ้วยชาของทุกคน โดยยาพิษนั้นจะติดอยู่ตรงรอยต่อด้านบนของถ้วยชา คุณโองามิได้จับถ้วยชาทำให้มือนั้นติดยาพิษตรงนิ้วโป้งตอนคุณโองามิใช้ความคิดเขาก็ชอบกัดเล็บนิ้วโป้งของเขาเองจนเขานั้นโดนพิษเข้าเต็มๆแถมคุณโองามิเองก็คือผู้สมรู้ร่วมคิดของคุณเซนมะทำให้คุณโองามินั้นระวังตัวน้อยลงจนโดนพิษที่คุณเซนมะเตรียมไว้ส่วนที่ไปดักรอพวกโมริและห้ามเขาสูบบุหรี่ก็เพื่อไม่ให้โมรินั้นเผลอโดนพิษจากการสูบบุหรี่ไปอีกคนเพื่อต้องการให้คุณโองามิตายในห้องอาหารเพียงคนเดียวเท่านั้นและคุณโมงิก็ได้ตายหลังจากสูบบุหรี่ที่มือของเขานั้นก็เปื้อนยาพิษนั่นเองและที่เลือกคุณอากิเป็นคนรับใช้ก็เพราะเธอนั้นมีนิสัยชอบกัดเล็บทำให้สามารถฆ่าปิดปากเธอได้ทุกเวลาสิ่งที่คุณเซนมะทำตอนนี้ก็เหมือนกับคาซึมะเรนยาที่ทำไว้อักษรเลือดที่เขียนไว้บนเปียโนท้ายประโยคก็เขียนว่าเซนมะเคียวซึเกะหรือก็คือพ่อของคุณเซนมะนั่นเองคุณเซนมะจึงเล่าว่าพ่อของเธอนั้นเป็นนักโบราณคดีและถูกเรียกตัวมาที่คฤหาสน์นี้เมื่อ 40 ปีก่อนและจากนั้นเขาก็ได้หายสาบสูญไป แต่ก็มีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาที่มีเศษกระดาษลายมือของพ่อเธอ ที่เป็นรหัสลับซ่อนสมบัติและยังรู้อีกว่ามีนักวิชาการหลายคนได้มาที่นี่แต่ก็ถูกฆ่าทิ้งทีละคนเพื่อให้คนที่เหลือนั้นหาสมบัติต่อจนมาถึงปัจจุบันเมื่อ2 ปีก่อนคุณเซนมาก็ได้บอกเรื่องนี้กับคุณโองามิคุณโองามิที่ได้ฟังก็หาคฤหาสน์นี้จนเจอและกู้เงินจากธนาคารมาซื้อมันเพื่อหาสมบัติด้วยความโลภแต่คุณโองามิก็ไขปริศนาไม่ออกจึงได้คิดแผนรวมยอดนักสืบมาไขปริศนาโดยอ้างชื่อของจอมโจรคิดเป็นเหยื่อล่อและโยนความผิดให้กับจอมโจรคิดทั้งหมดนั้นเป็นแผนของคุณโองามิแต่คุณโองามิกลับถูกฆ่าอีกทีโดยคุณเซนมะเพราะคนอย่างคุณโองามินั้นถ้าเจอสมบัติก็คงฆ่าคุณเซนมะทิ้งพร้อมกับทุกคนที่เขานั้นเหมือนกับคาราซึมะเรนยะจากนั้นคุณเซนมะก็ได้ตัดพ้อว่าคงไม่มีใครไขปริศนาออกก่อนที่โคนันจะบอกว่าพ่อของคุณเซนมะได้ไขปริศนาออกแล้วเมื่อ40 ปีก่อนก่อนที่โคนันจะอธิบายรหัสลับนักเดินทางสองคนที่มายามค่ำคืนที่มืดมิดที่ฟ้าอยู่สูงก็คือเข็มนาฬิกาเข็มสั้นและเข็มยาวที่ชี้ไปยังเวลาเที่ยงคืนส่วนราชาราชินีและอัศวินในคำใบ้ก็คือ King Queen Jack ของไพ่ที่ถ้ายึดตามไพ่เป็นหลักและหมุนตามหน้าของไพ่ที่เมื่อหมุนจนจบนาฬิกาก็ได้ตกลงมา ที่นาฬิกานั้นทำมาจากทองคำที่คุณเซนมาคิดว่าแค่สมบัติแค่นี้ถึงก็ต้องทำให้หลายชีวิตต้องจบลงจากนั้นโคนันก็ได้ทวงสัญญาว่าถ้าใครไขรหัสได้แล้วเธอจะบอกทางออกแต่คุณเซนมาก็ได้บอกว่าทางออกนั้นไม่มีตั้งแต่แรกแล้วที่เธอนั้นคิดจะตายอยู่ที่นี่ขณะนั้นทุกคนที่ตายไปแล้วก็ได้โผล่มาเพราะทุกคนนั้นได้แกล้งตายเพื่อให้คุณเซนมายอมบอกทางออกกับโคนันและเลือดทั้งหมดก็เป็นแค่ซอสมะเขือเทศส่วนที่ทำให้รันและคุณอากิสลบก็เพราะกลัวแผนแตกทุกคนนั้นรู้ว่าคุณเซนมะเป็นคนร้ายตั้งแต่เลือกเหรียญแล้วที่คุณเซนมะเอื้อมมือมาหยิบเหรียญ10 เยนที่อยู่ตั้งไกล เพราะคุณเซนมะกลัวคนอื่นหยิบที่ถ้าหยิบเหรียญแล้วก็จะรู้ว่า นิ้วของทุกคนนั้นเปื้อนยาพิษที่มันจะมีปฏิกิริยากับเหรียญ10 เยนเท่านั้นทำให้ทุกคนรู้ว่าคุณเซนมะคือคนร้ายนั่นเองขณะนั้นก็ได้มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นที่ฮาคุบะเรียกมา ฮาคุบะนั้นได้ส่งข้อความไว้ที่เท้าของเหยี่ยวเพื่อไปให้คุณยายที่จอดรถรออยู่ตีนเขา ขณะนั้นที่ทุกคนนั่งฮอกลับออกไป คุณเซนมะก็ได้เล่าว่าเธอมีความฝันว่าอยากไขรหัสให้ได้ก่อนตายและโอกาสที่จะรวมยอดนักสืบมาที่นี่แบบนี้ก็ไม่มีอีกแล้วก่อนที่คุณเซนมะจะฆ่าตัวตายด้วยการโดดลงจากฮอขณะที่ทุกคนช็อกโมริก็ได้โดดตามลงไปเพื่อช่วยคุณเซนมาและความจริงโมริก็คือจอมโจรคิดที่ปลอมตัวมาและเข้าช่วยคุณเซนมาไว้แต่มันกลับกันคุณเซนมาได้บอกว่าเธอนั้นได้ช่วยจอมโจรคิดไว้ต่างหากเพื่อเป็นการขอโทษที่ใช้ชื่อของคิดเพื่อเชิญทุกคนมาที่นี่และถ้าคุณเซนมาไม่โดดลงมาแบบนี้คิดคงโดนโคนันยิงยาสลบใส่เพราะโคนันรู้ตั้งแต่แรกว่า โมริก็คือจอมโจรคิดที่ปลอมตัวมา ซึ่งโมรินั้นที่เป็นสิงอมควันที่ตั้งแต่เข้าคฤหาสน์มา โมริก็ยังไม่ได้สูบบุหรี่เลยสักม้วนทำให้โคนันรู้ตัวว่านี่ไม่ใช่โมริหลังจากนั้นคิดก็ได้ปล่อยตัวคุณเซนมะไว้กับเครื่องบินก่อนที่คฤหาสน์นั้นสีจะกระเทาะออกที่นาฬิกานั้นเป็นเหมือนกับสวิตช์การทำงานของคฤหาสน์นี้ที่คฤหาสน์นี้สร้างด้วยทองคำทั้งหลังสมกับชื่อคฤหาสน์แห่งสนธยา และเราก็จะรู้ความจริงว่าโมรินั้นถูกสลับตัวตั้งแต่มาซ่อมยางรถที่แตกแล้วก็จบตอนรวมพลยอดนักสืบคุโด้ ชินอิจิปะทะจอมโจรคิดถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ